ยาสมุนไพรกับการรักษาโรค โดยหมอธีระศรีวรรณแพทย์แผนไทยบัณฑิต เวชกรรมแผนไทย เลขที่ใบประกอบโรคศิลป์บใบไม้วแหวน14254
ครับกลับมาช่วงที่สองของรายการท่านผู้ฟังครับ วันนี้นะครับคุยกับหมอธีระศรีวรรณนะครับหมอ พื้นบ้านแพทย์แผนไทยอาวุโส นะครับ เรื่องของโรคเบาหวานต่อนะครับเรื่องโรคเบาหวานเนี่ยหมอธีระเขา มีความเชี่ยวชาญนะครับเรื่องของการใช้ยาสมุนไพร รักษาโรคเบาหวานนะครับ วันก่อนเนี่ยผมเริ่มจัดรายการคุยกับหมอธีระใหม่ๆเนี่ยก็มีผู้ป่วยโรคเบาหวานจากสงขลานะครับ นอนติดเตียง นะครับ ผอม แห้งแล้วนะครับ เป็นแผลใหญ่ ที่หลังเท้านะครับก็ ต้องให้คนเนี่ยหามมาหาหมอธีระที่บ้านนะครับที่คลินิก เอเชียคลินิกที่หน้า ตรงกันข้ามประตูเข้า วัดควนลังนะครับ เมื่อวัน เสาร์วันอาทิตย์เนี่ยนะครับผมติดต่อ ไปสอบถามอาการ กับผู้ป่วยคนนั้นนะครับที่สงขลาเนี่ยเขาบอกว่า อาการ ดีขึ้นมาบ้างแล้วนะครับดีขึ้นมาบ้างแล้วนะครับแต่หลังจากนั้นเมื่อตอนเช้าเนี่ยผมพยายามโทรอีกทีก็ยังไม่ได้คุยกันนะครับหมอธีระครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับหมอธีระผู้ป่วยที่สงขลาเนี่ยหมอธีระได้คุยล่าสุดเมื่อไหร่ครับแล้วก็อาการก็เป็นอย่างไรบ้างนะครับเมื่อเสาร์อาทิตย์เมื่อวันอาทิตย์เนี่ยผมคุยกับผู้ป่วยเขาบอกว่าอาการเขาดีขึ้นมาบ้างแล้วนะครับหมอธีระคุยล่าสุดเนี่ยอาการเขาดีหรือไม่เป็นอย่างไรครับ
ก็มันค่อยดีขึ้นดีขึ้นมันก็หายไปเองแต่ว่าให้กินยาอยู่ ประจำ ให้กินยาที่หมอให้มาแหละ ก็หมดยาแล้ว
ครับ
ถ้าหมดยาแล้วก็ให้มาที่หมออีก ให้หมอได้ดูว่า อาการที่เขาเป็นอยู่ ทั้งแผลทั้งอะไรเนี่ยให้หมอได้ดูบ้าง ว่ามันจะดีขึ้นอย่างไรกับยาที่ใช้ไปอ่ะ ถ้ามันดีขึ้นมากแห้งมาก
ครับ
มันก็ใกล้จะหายแล้ว
ครับ
นี่เขาไม่ต้อง
แนวทาง เอาต่อ
สงสัย
ต่อเลยครับ
คือ ครับ
ต่อเลยครับเอาว่าไปต่อเลยครับ
ถ้ามันดีขึ้น แผล แห้งลง แปลว่า มันจะเริ่มเข้าสู่ภาวะปกติมันจะหาย มันเหลือแต่น้ำตาล อะไรเหลือเท่าไหร่น้ำตาลเหลือเท่าไหร่ เรื่องเนื้อที่หมอให้ยามาทานเนี่ย ถ้ามันแห้งลงแสดงว่าถูก ต้อง แต่จะหายเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับผู้ป่วย
ครับ อาการนะครับอาการของคนนี้เนี่ยหมอธีระฟังเว้นช่วงให้ผมถามเป็นช่วงๆด้วยนะครับถ้าเป็นพืชเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่เข้าใจกัน
ถ้า ผู้ป่วย
อาการของคนนี้เนี่ย หนึ่งเนี่ยเขาผอมแห้งแรงน้อย ตับเขาเสียแล้วหรือยังแล้วก็ที่เขาเป็นแผลเวอะหวะเนี่ยนะครับ การรักษาแนวทางการรักษาต่อไปของหมอธีระ ถ้า รักษาแล้วถูกกับยาแล้วตอนนี้ถ้าบอกว่าอาการดีขึ้นเนี่ยมันถูกกับยาแล้ว การรักษาต่อจากนี้ไปเนี่ย จะต้องทำอย่างไรเพราะว่าก่อนหน้านี้โรงพยาบาลบอกว่าต้องตัดขาแล้วเนี่ยนะครับแนวทางการรักษาของหมอธีระจะเป็นอย่างไรครับ
ถ้าให้หมอเห็นแล้วหมอก็สั่งเลยว่าจะตัดหรือไม่ตัด แต่ถ้าหากว่า เพียงแต่เขาเล่ามาให้ฟัง หมอก็ประเมินไปตาม ที่เขาพูด ถ้าหากว่า มันดีขึ้นกว่าเก่า ก็ไม่ต้องตัดไม่ต้องทำอะไรมันกินแต่ยา มันหายไปเอง แต่มันจะกินยามากหรือกินยาน้อยมันขึ้นอยู่กับผู้ป่วยที่เป็นมาแล้ว ถ้าเป็นมานานๆแล้วก็กินยา หลายชุดหน่อย
ครับ หมอธีระครับ ข้อห้าม ของคนที่เป็นเบาหวานระยะสุดท้ายในลักษณะอย่างนี้เนี่ยนอนติดเตียงผอมแห้ง เป็นแผลแล้วเนี่ยข้อห้ามเด็ดขาด นะครับเขาไม่ควรทำอะไรอย่างไรไม่ควรกินอะไรอย่างไรบ้างครับหมอครับ
สิ่งที่ ห้ามสำหรับผู้ป่วยเบาหวานเนี่ย คือระวังเรื่องด้านอาหาร อาหารเนี่ยไม่ควรกินของหวานหวานมาก กินแต่อาหารปกติ อาหารก็เราเคยกินอะไรมาก่อนก็กินอันนั้น แต่อย่าไป กินของหวานหวาน ไปล่อมัน คือไปกินของหวานหวานแล้วมันจะกำเริบขึ้นมาแรง อย่าให้กินของหวานหวาน กินอาหารตามปกติเนี่ยที่เราเคยกินอยู่ทุกวันเนี่ย ถ้าคุณไปเจอหรือว่า คุยกันแล้วบอกว่าให้ไปพบหมออีกบ้าง อย่าทิ้งเถอะ
อืม
หมอจะได้แนะนำ ให้ถูกและปฏิบัติให้ได้ ก็ไม่นานมันก็หายเองอายุก็เท่าไหร่เรารู้เรื่องไหม
ครับ อืม การที่คนไข้ไปหาหมอเหมือนว่ากรณีไปหาหมอที่โรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลทั่วไปเนี่ยหมอเขาสามารถที่จะนัดวันนั้นให้มาหาหมอวันนั้นให้มาพบหมอให้หมอตรวจเนี่ยกรณีของหมอธีระเนี่ยซึ่งก็มีคลินิกเปิดถูกต้องตามกฎหมายมีใบประกอบโรคศิลป์นะครับมีอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายสาธารณสุขจังหวัดอนุญาตให้เปิดคลินิกได้ถูกต้องเนี่ย ไม่สามารถที่จะนัดให้คนไข้มาพบหมอเหมือนกรณีที่โรงพยาบาลเขานัดอย่างนั้นทำไมไม่นัดอย่างนั้นเลยล่ะครับหมอ
หมอก็สงสารผู้ป่วย คือให้เขากินยาไปสักระยะหนึ่งก่อน พอกินยาไประยะแรก แล้วพอหมดยาแล้วก็ให้มาที่หมออีก หมอจะปรึกษาไป ถ้าไม่งั้น หมอก็ไม่รู้ไม่เห็นเหมือนกัน
อืม
ถ้าตามโรงพยาบาล เขาห้ามหมด ยาสมุนไพรก็ห้าม แต่เขาหารู้ไม่ว่า ยาสมุนไพรเนี่ย เป็นยาวิเศษ ผมจะเรียนแพทย์ตอนนั้น ผมตัดสินใจว่าเรียนแพทย์แผนไทยดีกว่า เพราะว่าสูตรของยานั้นมันลึกล้ำกว่า ไม่ต้องเที่ยวทดลองไปทดลองมาอยู่
อืม
ทำให้เสียเวลา
ครับ หมอธีระครับ
แล้วรักษาหายจากคนหนึ่ง
หมอธีระกรณีของผู้ป่วยที่สงขลาเนี่ยนะครับ การไปมาของเขาอาจจะไม่สะดวกเพราะว่าเขาติดเตียงแล้วก็เขาติดเตียงอาจจะไม่มีคนช่วยหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย
นั่นแหละ
ให้ใช้วิธีการให้เขาเหมือนว่าเขาไลน์ถ่ายวิดีโอเนี่ยคุยกันทางวิดีโอไลน์เนี่ยแล้วก็ให้ดูอาการให้ดูแผล ให้ลูกชายของหมอเนี่ยช่วยในเรื่องของเทคโนโลยี ในการสอบถามแล้วก็ดูอาการบาดแผล ใช้ไลน์ทางไลน์กันก็ได้เนี่ย การรักษาแบบนี้สามารถจะเข้ามาช่วยได้หมอสามารถใช้วิธีการแบบนี้ได้ไหมครับ
ได้ ให้เห็นด้วยก่อน
อืม
ถ้าไม่เห็นแล้วก็พูดยาก
ครับ
ถ้าเห็นแล้ว มันเป็นอย่างนี้เราใช้ยาอะไร ยาถูกต้องไหม ก็กินยาไปสักระยะหนึ่ง สมมติว่า9 วัน 10 วัน มันแห้งขึ้นมันดีขึ้น เราก็ต้องใช้ยาตัวนั้นซ้ำเข้าไปไม่ต้องกลัวมัน
ครับ ครับเอ้าหมอ
ในโรงพยาบาลห้าม ที่โรงพยาบาลก็ห้ามหมด ทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่ยาแผนไทยเนี่ย
ครับ
คนไข้มาหาหมอเขามาเล่าให้หมอฟัง หมอก็สั่งว่า ถ้าคนไข้ ถ้าหากหมอโรงพยาบาล เขาว่าอย่างไง ก็ให้มาคุยกับหมออย่าไปคุยกับคนไข้
ครับ
ถ้าไปคุยกับคนไข้
ครับครับ
คนไข้เขาไม่รู้เรื่อง เขากลัว
อืม
เราก็กลัว
ครับ อืม
ฉะนั้น
นะครับ
คนไข้ก็ไม่มีทางหาย
ครับเอาอย่างนี้หมอธีระครับกรณีของผู้ป่วยที่สงขลาลองประสานแล้วให้ลูกชายของหมอเนี่ยลองโทร คุยกันทางไลน์ให้เห็นภาพดูนะครับลองรักษาลองติดตามผลทางไลน์ดูนะครับจะได้มี ภาพจะได้เห็นภาพนะครับจะได้ช่วยผู้ป่วยรายนี้ด้วยนะครับดูแล้วเขาไม่สะดวกที่จะเดินทางไปมาบ่อยๆยาเนี่ยถ้ารักษาแล้วมันดีขึ้นจริงๆเนี่ยสามารถส่งยาทางไปรษณีย์ไปได้เลยนะครับถ้ามันดีขึ้นจริงๆยาสมุนไพรถูกกับโรคเขาจริงๆนะครับวันนี้หมดเวลาครับหมอธีระครับไว้คุยกันวันต่อไปนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่าน ผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ติดตามรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้นะครับก็ ท่านผู้ป่วยที่สงขลาเนี่ยนะครับ ผมสนิทสนมนะครับรู้จักกับผู้ป่วยคนนี้ที่สงขลา นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยก็ทำเครื่องเสียงนะครับเป็นเจ้าของเครื่องเสียงเป็นเจ้าของเวทีแสดงคอนเสิร์ตนะครับผมเคยใช้บริการตั้งแต่สมัย สามน้ำสามเมืองร้อยเรื่องเลสาบที่แสดงคอนเสิร์ตรอบทะเลสาบสงขลานะครับเขาเปิดวิทยุฟังรายการผมแล้วผมก็คุยกับหมอธีระเนี่ย เขาก็ได้ยินแล้วก็รู้ข่าวนะครับของหมอธีระเนี่ยก็เลยมารักษากับหมอธีระนะครับเมื่อสัก2 สัปดาห์ก่อนนะครับอาการเขาบอกว่าดีขึ้นนะครับผมติดต่อไปเมื่อวันเสาร์ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเมื่อตอนเช้าเนี่ยผมพยายามโทรอีกรอบหนึ่งแต่ว่าก็ยังไม่ได้รับสายยังไม่ได้คุยกันอยากจะไปติดตามความคืบหน้าดูเพราะว่าอาการของพี่แกเนี่ยหนักมาก นะครับ โรงพยาบาลบอกให้ตัดขา แต่แกไม่ยอมตัดครับแกว่าขอรักษาอีกสัก เลือกสุดท้ายก่อนนะครับโรงพยาบาลก็ให้ออกจากโรงพยาบาลให้มานอนอยู่ที่บ้านนะครับก็มานอนอยู่ที่บ้านเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็เป็นแผลใหญ่ที่หลังเท้าเนี่ยนะครับบอกว่าตอนแรกมันเป็นน้ำน้ำก็พองแตกขึ้นมาที่หลังเท้านะครับก็ ดูครับดูอาการกันว่ายาสมุนไพรนะครับตำรับของหมอธีระศรีวรรณเนี่ยกับการรักษาโรคเบาหวานเนี่ยนะครับสำหรับคนนี้เนี่ยมันจะได้ผลหรือไม่ผมก็จะติดตามต่อเนื่องเป็นระยะระยะท่านผู้ฟังครับ